เรามีโอกาสเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะ แต่เราไม่หยิบฉวยโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แต่เราไม่พยายามผลักดันตัวเองเข้ามาในโอกาสนั้นๆ เราไม่พยายามที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น ไม่ว่าใครก็ใครนะคะ ไม่ว่าใครก็ใคร ถ้าไม่ผลักดันตัวเอง ถ้าไม่ทำตัวเองให้ดีขึ้น ไม่พาตัวเองเข้าไปหาโอกาส โอคิดว่ามันก็ยากที่ชีวิตมันจะพัฒนาขึ้นไปได้ วันนี้นะคะอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ มาเป็นการมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าจากการที่อยู่ที่อเมริกามาประมาณ 2 ปีกว่านะคะ 2 ปี 4 เดือน 5 เดือนนี้แหละประมาณนี้นะคะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า จากประสบการณ์ที่อยู่มานะคะ จากสิ่งที่เคยทำมาสิ่งที่เป็นอยู่และสิ่งที่อยากจะทำนะคะ ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะคะ ว่ามี plan อะไรและรู้สึกยังไงกับชีวิตที่เป็นอยู่ที่อเมริกานั่นเองนะคะระยะเวลา 2 ปีกับ 4 เดือนนะคะ ที่โอมาอยู่ที่เนี่ย จริงๆก็ไม่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่นานหรือว่าแบบอะไรมากมายนะคะ แต่โอรู้สึกว่ามันเป็นการได้ประสบการณ์มากๆนะคะ หลายอย่างกับสิ่งที่ทำแต่ถ้าเทียบกับหลายๆคนนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการทำงานหลากหลายและมากกว่านั้นก็อาจจะยังเทียบไม่ได้เนาะแต่คือแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆเอางี้ดีกว่าว่าประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมานะคะ แล้วการใช้ชีวิตที่นี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายคนนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่ดูคลิปหรือว่าอาจจะดูคลิปของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคิดว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ หรือว่าอาจจะไม่ใช่แค่อเมริกาเนาะหลายๆประเทศที่มีคนไทยไปอยู่แล้วก็หลายคนเอามาเล่ามาแชร์นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ในรูปแบบในวิถีชีวิตของแต่ละคนอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ ซึ่งไม่ว่าจะมาด้วยวีซ่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่ามามีครอบครัวหรืออะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละคนนะคะวิถีชีวิตแล้วก็ครอบครัวของแต่ละคนลักษณะ nature มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดูใน YouTube ในช่องต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน บางครั้งสิ่งที่เขานำเสนอหรือว่าพูดมันอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดนะคะใน part ในช่วงชีวิตของเขานะคะเขาอาจจะมาแชร์แค่บางส่วนนะคะ หลายคนที่อยากมาหลายคนที่คิดว่ามาแล้วมันจะดีในจินตนาการในความคิดอะไรเงี้ยก็คือให้คิดว่าสิ่งที่หลายๆคนนำมาแชร์มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ เวลาที่เราจะมาเวลาที่เราจะตัดสินใจทำอะไรเงี้ยให้คิดดีๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับที่หลายคนเอามาแชร์ก็ได้นะคะ ในเคสของเราถ้าเรามาแล้วเนาะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับของเขาเป๊ะเลย มันอาจจะไม่ได้ดีเลยอะไรเงี้ย เอาละค่ะ จากประสบการณ์เนาะที่โอมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ 2 ปีกับ 4 เดือนนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยโอมี plan ว่าโอจะกลับไทย ตั้งแต่ตอนมาถึงประมาณปีกว่าใช่ไหมแต่มันด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นรอสัมภาษณ์กรีนการ์ดต่างๆนะช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งตอนนี้ก็ตัดสินใจชัวร์ๆแล้วนะคะ ว่าจะกลับเมืองไทยช่วงประมาณปีหน้า ซึ่งก็กลับในวันที่โอมาถึงที่อเมริกาพอดี คือครบ 3 ปีอย่างนี้ดีกว่า กะว่าอยู่อเมริกาครบ 3 ปีแล้วคือกลับไทยละอาจจะไปอยู่ที่ไทยพักผ่อนแล้วก็ทำธุระหลาย ๆ เรื่องสักประมาณ <coughs> ขอโทษจริงทุกคนอากาศมันหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหนาวแล้วใช่ไหมตอนนี้มันหนาวแล้วทีนี้ฝนมันตกด้วยนะคะ2 วันนี้มีพายุเข้านะคะ มันก็เลยอากาศเปลี่ยนร้อนๆหนาวๆนะคะ แต่ก็พยายาม รักษาสุขภาพตัวเองเพราะว่าโอทำงานเกือบทุกวันนะอาทิตย์ละ6 วันอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามให้ร่างกายแข็งแรงตลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เมื่อกี้ถึงว่าจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์นะคะ ที่มาอยู่ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะ2 ปี 4 เดือนนะคะ ย่าง 5 เดือนแล้วเนี่ย มีอะไรที่ พัฒนาไปบ้างนะคะ จากตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆ ต้องบอกก่อนนะว่า ตั้งแต่โอมาอยู่ที่เนี่ย ช่วงระยะเวลาถ้า 2 ปีกว่าเนี่ยไม่ถือว่านานมากนะคะสำหรับการมาเริ่มต้นชีวิตที่นี่นะคะ มันมีหลาย ๆ อย่างนะคะที่เข้ามามันมีหลายอย่างที่เราคิดมันมีหลายอย่างที่โออยากจะทำมากเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งอยู่นานเนี่ยมันยิ่งเห็นนะคะมันยิ่งเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างมันยิ่งเห็นว่าลู่ทางมันยิ่งเห็นสิ่งที่เราอยากจะทำในอนาคตเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างอนาคตสร้างครอบครัวตัวเองให้มันยิ่งยิ่งดีขึ้นไปนะคะ หลาย ๆ อย่างเนาะ แต่ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงที่เก็บประสบการณ์เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็นช่วงที่เก็บประสบการณ์ สร้างความแข็งแกร่งสร้าง ประสบการณ์ให้ตัวเองอะไรเงี้ยเวลาที่เราจะไปทำอะไรตัดสินใจจะทำอะไรจะลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้มันชีวิตมันดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความมั่นใจก่อนเพราะว่าจากที่ผ่านมาเนาะไม่ใช่แค่ที่อเมริกาใช่ไหมคะอย่างที่เมืองไทยเงี้ยคือโอก็เคยทำงานมาหลายด้านที่โอเคยแชร์มาก่อนอะไรเงี้ยคือเคยล้มเหลวไม่ประสบผลสำเร็จมาแล้วก็ มีความ ระมัดระวังนะคะในครั้งต่อไปที่โอคิดว่าโอจะทำอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้มันผิดพลาดซ้ำเดิมอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าเราโอก็วางแผนว่าโออยากจะมีลูกอะไรเงี้ยค่ะ คือมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่เมืองไทยใช่ไหมคะ เวลามีลูกที่เนี่ยคือ การมีลูกมันต้องแบบ take care แบบ อย่างที่เมืองไทยคือถ้าเรามีลูกเราอยู่กันแบบสไตล์ครอบครัวถูกไหมคะ คือมีลูกปุ๊บ ถ้าเราจะไปทำงานอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆคือถ้าพ่อแม่เราอยู่บ้านก็คือคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคือช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ เลิกงานกลับมามาเจอลูกหลาน แต่อย่างที่เนี่ยคือด้วยสไตล์ด้วยวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยมันจะแตกต่างกับที่เมืองไทยก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะแยกครอบครัวกัน เขาจะไม่ได้อยู่รวมกันใช่ไหมคะ เพราะว่า ครอบครัวอเมริกาคือเวลาลูกโตเนี่ย18ส่วนใหญ่เด็กเขาก็จะออกจากบ้านแล้ว เริ่มออกไปทำงาน เริ่มออกไปอยากมีชีวิตส่วนตัว พอเวลาเขามีครอบครัวเขาจะแยกบ้านออกไปอะค่ะ คือเป็นส่วนตัวของใครของมัน บางทีพ่อกับแม่ที่ ลูกๆออกไปแล้วบางทีเขาก็อยู่กันสองคนแบบนี้ก็มีนะคะ คือ มันจะเป็นสไตล์แบบ ส่วนตัวมาก เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะมีลูกเนี่ยบางครั้งคือเราต้อง take care ต้องเลี้ยงต้องอะไรเอง นอกจากว่าเราจะสามารถแบบเอาเด็กไปเข้า day care ก็คือเลี้ยง คือจ้างเลี้ยงอะไรเงี้ย แต่ค่าใช้จ่ายมันจะแพงนะคะ ซึ่งสำหรับคนเป็นคนที่คิดว่าจะวางแผนมีลูกอะเนาะ มันก็ต้องวาง plan ดีๆ เพราะว่าอาจจะต้อง plan เรื่องงานด้วยอะไรเงี้ย เรื่องเวลาที่จะต้องดูลูกด้วยอะไรเงี้ย คือ plan กันในครอบครัวอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันที่เมืองไทย ซึ่ง จากที่โอ เห็นนะคะ มันก็ เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่คนที่เนี่ยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเป็น มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตเยอะ บางคนคนแก่แล้วคือลูกหลานแยกออกไปมีครอบครัว บางคนคือ ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตก็มีนะ คือเป็นโรคซึมเศร้า คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหงาอ่ะเออเป็นโรคเหงาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมีลูกมีหลานมาเยี่ยมมาอะไรบ่อยๆ ก็อาจจะดีหน่อย แต่บางคนก็เป็นนะคะ เป็นโรคเหงา เป็นซึมเศร้า เพราะว่า มันไม่ได้เป็นโครงสร้างครอบครัว มันไม่ได้อยู่กันแบบเมืองไทยที่บ้านเราอะไรเงี้ย คือ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ จากอย่างที่โอเคยมาอยู่เคยประสบเคย จากที่โอมาอยู่ จากที่เห็นจากที่สัมผัสอะไรเงี้ย บางคนก็เป็นโรคเหงาซึมเศร้านะทุกคน เพราะว่ามันเป็นครอบครัวก็จริงอะ่ะ มันเทศกาลเขาก็จะมาปาร์ตี้มาอะไรครอบครัวกันก็จริง แต่มันไม่ได้อยู่กันแบบเป็นครอบครัวบ้านหลังเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ ก็อาจจะมีนะคะ ส่วนน้อยอยู่ที่อยู่กันเป็นบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยก็พอมีอยู่อนาคตก็อยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกันก็คือ อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่างหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ก็ขออุบไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเนาะให้มันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยคุยทีเดียวว่าอยากจะทำอะไรนะคะ เพราะว่า ใน plan ของโอคิดไว้หลาย ๆ อย่างอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราก็ plan ว่าเราอยากมีลูกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องคิดเรื่องนั้นไปด้วยควบคู่กันไปนะคะ เพราะว่า อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ก็คือดีค่ะ ได้เป็นการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ในความคิดของโอใช่ไหมก็ยังคิดถึงการกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยอยู่นะคะ ว่าเราจะ plan ยังไงสมมติมีลูกลูกเข้าโรงเรียนแล้ว หรือว่าสมมติถ้าวันหนึ่งคือลูกเขาอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเด็กที่เขาเกิดที่นี่โตที่นี่เขามีเพื่อนที่นี่อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเราที่เป็นพ่อแม่อย่างเงี้ยอยาก move กลับไปอยู่ที่เมืองไทยคือลูกเขาจะอยากกลับไปอยู่กับเราไหมหรือว่าแบบมันก็มีหลายอย่างให้เราคิดนะคือมันคิดไปล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราโอ๋ส่วนตัวเป็นคนชอบคิดชอบแบบไปจินตนาการล่วงหน้าไปแบบยาวๆอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นการสร้างความวิตกกังวลให้ตัวเองก็ได้แต่ว่าคือเราก็คิดเหตุการณ์ไว้ล่วงหน้าก่อนคือวางแผนเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะคือบางครั้งนะมันก็มีความรู้สึกคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยแบบตกลงว่าชีวิตเรามันต้องการอะไรวะเฮ้ยตกลงว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเราอยากจะทำจริงๆใช่ไหมเฮ้ยเราจะสามารถทำแบบที่เราตั้งใจแบบนั้นได้หรือเปล่าความสามารถของเราจะถึงไหมอะไรเงี้ยคือต้องพยายามเตือนตัวเองให้ตัวเองกลับมาในเส้นทางในโฟกัสของตัวเองให้ได้ว่าเนี่ยฉันจะต้องเดินแบบนี้แหละฉันจะต้องทำแบบนี้สิ่งที่ฉันต้องการคือแบบนี้คือพยายามย้ำย้ำย้ำตัวเองเตือนสติตัวเองให้มีสติตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะคืออะไรเรากำลังทำอะไรและเรากำลังจะทำอะไรเพื่อให้มันเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยคือมันต้องคอยเตือนคอยย้ำตัวเองเสมอค่ะคือไม่รู้นะอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ว่าไม่รู้คนอื่นที่อยู่เมืองนอกเป็นไหมแต่ในความรู้สึกของโอคือโอสัมผัสได้ด้วยความที่แบบมันอาจจะเราไม่ได้เจอครอบครัวนานอะไรเงี้ย2 ปีกว่าๆโอก็คิดว่าสำหรับโอก็นานนะหมายถึงครอบครัวที่เมืองไทยอ่ะพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะทั้งที่จริงๆก็โทรคุยกันนะวิดีโอคอลคุยกันแต่มันความรู้สึกมันไม่เหมือนกันอะเนาะมันอาจจะคิดหลายเรื่องคิดทั้งเรื่องครอบครัวที่เป็นส่วนตัวปัจจุบันคิดถึงเรื่องพ่อแม่คิดถึงเรื่องอนาคตว่าถ้าเรามีลูกเราจะทำยังไงเราจะวางแผนอะไรพูดถึงหน้าที่การงานหรือว่าบางสิ่งธุรกิจที่เราอยากจะเปิดอะไรเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันรุมเข้ามาแล้วมันเกิดความวิตกกังวลอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าวะเฮ้ยเราจะทำแบบทำได้อย่างที่เราตั้งใจอย่างที่เราอยากทำได้จริงๆไหมบางครั้งเชื่อไหมว่ามันมีความรู้สึกว่าขี้เกียจอยู่ในตัวนะบางครั้งอ่ะเราจะรู้สึกโอรู้สึกส่วนตัวว่าเฮ้ยขี้เกียจว่ะขี้เกียจทำงานว่ะเฮ้ยขี้เกียจแบบ ทำไมชีวิตมันต้องเหนื่อยอะไรมากมายขนาดนี้วะอะไรเงี้ยมันก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้นนะแต่ว่าพอเวลาเราคิดย้อนกลับมาเฮ้ย เราจะคิดแบบนี้ไม่ได้ว่ะเพราะว่า ความฝันที่เราอยากมีความฝันที่เราอยากเป็นและเราอยากทำให้ได้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองมันไม่ใช่แค่แบบ แค่นั้นแต่มันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเราอะนะคือเราอยากทำให้ได้ว่ะเราอยากพิสูจน์ตัวเองอะว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะเฮ้ยเราเป็นคนที่เราสามารถทำอะไรก็ได้นะถ้าเรามีความตั้งใจว่าอยากทำจริงๆคือสิ่งนั้นอะคือสิ่งที่เราอยากทำเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองอะว่า คุณไม่ใช่แค่คน ที่แบบ ธรรมดานะคุณไม่ใช่แค่ คนที่ใครก็มองดูถูกคุณได้นะว่า คุณทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยคือเราอยากพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคือ มันเป็นความรู้สึกอยากเอาชนะตัวของเราเองแบบนั้นมากกว่า มันมีหลายอย่างที่เราต้องทำด้วยตัวเองแต่ว่าก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องขอบคุณ แฟนแล้วก็ครอบครัวคือเขาเป็นคนที่ support สนับสนุนนะคะให้กำลังใจแล้วก็คือทุกสิ่งอย่างเอางี้ดีกว่าเนาะคือถ้าไม่มีเขาอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าแบบ เราก็อาจจะ ไม่สามารถพัฒนามาถึงจุดนี้ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเขาคนเดียวแต่ต้องขอบคุณด้วยตัวของเราเองด้วยขอบคุณตัวของโอเองที่แบบโอมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าโอสามารถก้าวมาได้ เพราะว่า ใดๆก็แล้วแต่เนาะไม่ว่า เรา จะมีคนที่มาคอยผลักดันเราเราจะมีหลายๆอย่างเข้ามาเรามีโอกาสเข้ามาในชีวิตไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะ แต่เราไม่หยิบฉวย โอกาสที่เข้ามาในชีวิตแต่เราไม่พยายามผลักดันตัวเองเข้ามา ในโอกาสนั้นๆเราไม่พยายามที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น ไม่ว่าใครก็ใครนะคะไม่ว่าใครก็ใครถ้าไม่ผลักดันตัวเองถ้าไม่ทำตัวเองให้ดีขึ้นไม่ พาตัวเองเข้าไปหาโอกาส โอคิดว่ามันก็ยากที่ชีวิตมันจะพัฒนาขึ้นไปได้ เนาะ โอกาสเนี่ยมันมีเสมอ แต่มันอาจจะไม่ได้มีมากกว่า1ครั้งหรือ2ครั้งสำหรับทุกๆคนเสมอไป นะคะ โอก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น บางครั้งสิ่งที่ เราอยากทำกับสิ่งที่เราต้องทำ มันอาจจะฝืนความรู้สึกกันนะคือบางคนอาจจะอยากทำแบบนี้อยากใช้ชีวิตแบบนี้อยาก slow life อะคือแบบไม่ต้องอยากเร่งรีบอะไรไม่ต้องอยากฝืนความรู้สึกที่กูไม่อยากทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ <laughs> บางครั้งเราต้องเข้าใจธรรมชาตินิดนึงว่า ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันไม่มีใครได้ มันไม่มีใครสามารถทำได้ทุกอย่างที่ตัวเองชอบและปรารถนาทุกอย่าง มันต้องมีการทำบางอย่างที่มันอาจจะฝืนความรู้สึกบ้าง มันอาจต้องทำหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ต้องอยากทำทุกอย่างอะไรเงี้ย คือมันก็เป็นธรรมชาติของชีวิต ถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยโอคิดว่าเราเข้าใจเรายอมรับมันและเราก็ต้องทำมันบ้าง เข้าใจทั้งตัวเองและก็พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย คือมันอาจจะทำให้เราเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นแบบนั้นมากกว่านะคะ แล้วมันจะทำให้เราปรับตัวเข้ากับสังคมและก็สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นๆได้เนาะ เวลามาอยู่เมืองนอกมันไม่ได้สบายอย่างที่คิดหรอกทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบมาเรียนก็คือพ่อแม่รวยอยู่แล้วที่เมืองไทยส่งมาเรียนหนังสือคือไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ คือมาเอาประสบการณ์เฉยๆอะมาเอาประสบการณ์เพราะพ่อแม่ส่งเงินให้ใช้ให้เรียนให้อะไรอย่างงี้อยู่แล้วก็สบายๆไปนะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่มาเพื่อหาโอกาสให้กับชีวิตจริงๆนะคะ มาเพื่อจะพลิกชีวิตของตัวเองจริงๆ ที่บ้านอาจจะไม่มีอยู่แล้ว ที่บ้านอาจจะมีปานกลาง หรือที่บ้านอยากจะรวยแล้วอยากพิสูจน์ตัวเองว่ากูก็เป็นคนหนึ่งนะที่สามารถสร้างอนาคตทำตัวเองทำชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นได้ ถ้าเป็นคนที่เป็นแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องสู้แหละ ไม่ว่าคุณจะมาทำอะไรที่เมืองนอก ไม่ว่าจะประเทศไหนที่อเมริกาที่ยุโรปที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าตัดสินใจมาแล้วและอยากทำให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นนะคะ ต้องยอมรับนะคะ ต้องยอมรับแล้วก็ทำตามกฎของคนในสังคมนั้นๆที่เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ด้วยนะคะ อยากเป็นแบบไหนเอาตัวเข้าไปเป็นแบบนั้นนะคะ พัฒนาปรับปรุงตัวเองแล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมนั้นๆของเขานะคะ ทำให้ดีที่สุดแล้วก็วางแผนตัวเอง คืองานน่ะมันมีหมดทุกที่แหละนะ เอาจริงๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันในทุกๆสายงานนะคะ ดูความสามารถตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะ เลือกงานแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในงานที่ตัวเองอยากทำอะไรอยากเก่งด้านไหน คือเรียนด้านนั้นแหละ คนเราอยากเก่งอะไรอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรนะ พาตัวเองเข้าไปในสิ่งนั้นแหละ มันจะไปเจอไปอยู่ในสิ่งนั้นเอง เอาจริงนะคะ ไม่มีใครแบบ มันยากทุกคนที่แบบว่าอยากเป็นแบบนั้นแต่ไม่ทำอะไรเลย ไม่พัฒนาตัวเองเลย แล้วโอกาสมันจะหล่นตุ้มใส่ตัวเรา มันเป็นเรื่องน้อย 0.001% เอางี้ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอยากเป็นอะไรอยากได้อะไร เอาตัวเองพัฒนา เอาตัวเองเข้าไปนะคะ อยากไปเมืองนอกหาข้อมูล อยากทำงานอะไรหาข้อมูล ประเทศไหนหาข้อมูลประเทศนั้น ดูก่อนนะคะ ดูข้อมูลก่อนนะคะ ดูว่า ดูว่าสิ่งที่เราจะไปทำเนี่ยเฮ้ยมันเหมาะไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอนาคตให้เราได้ไหมนะคะ มันจะเป็นการยากนะที่ถ้าจะให้โอแนะนำว่าเอ้ยมาประเทศมาอเมริกาสิอเมริกาดีนะ เออมาทำงานเสิร์ฟดีร้านอาหารดีนะมันเป็นไปไม่ได้ทุกที่มันไม่เหมือนกันธรรมชาติของทุกที่มันก็ไม่เหมือนกันนะคะสังคมอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น ต้องบอกก่อนว่า ถ้าจะมาเนี่ยก็คือ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะเตรียมรับความผิดหวังด้วยเพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจแต่ว่าต้อง หาทางหนีทีไล่นะคะหา วิธีนะคะว่าถ้าเกิดเรามาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดเราจะไปสู่ ทางออกหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4ก็ว่ากันไปนะคะคุณต้องมีการวางแผนส่วนตัวนะเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินก็คือต้องวางแผนให้ดีนะคะก่อนที่จะตัดสินใจมาเนาะไม่ใช่ว่าแบบอยากมาแล้วคือแบบ คืออยากมาคือความตั้งใจอยากมาอย่างเดียวนะคะมันต้องคิดหลายๆเรื่องหลายๆด้านด้วยเนาะแต่ถ้าถามในส่วนตัวของโอใช่ไหมจากที่อยู่มา2ปีกว่าก็คือชอบไหมชอบเพราะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะคะและคิดว่าถ้าทำแบบนี้แบบ keep going ต่อไปจะต้อง ดีขึ้นแน่นอนนะคะมั่นใจคือ มั่นใจและก็ทำมันอย่างด้วยความ มั่นใจนะคะทำและก้าวย่างด้วยความมั่นใจเชื่อมั่นว่ามันจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะวันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังแล้วก็ทักทายเพื่อนๆแค่นี้แหละนะคะเป็นกำลังใจให้หลายคนที่อาจจะเบื่องานเบื่อชีวิตเบื่ออะไรหลายๆอย่างแล้วมองหานะคะเส้นทางให้กับตัวเองหรือว่ากำลังหาอะไรใหม่ๆเอางี้ดีกว่านะคะเปิดประสบการณ์เองก็ลองศึกษาข้อมูลดีๆก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้โอลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย